เอาแล้วตำมั่วโย่
ย่ อย่อ
ไป
ย่อย่อ
อ่ะ
ย่อ
นับ
อ้อ
อ่าฮ่า
อ้อ
โย่โย่โย่
อยากจะกินส้มตำรสแซ่บอีลี่มากินคุยกัน้เทวดาท่านบอกให้มาที่นี่ไม่ RCA แต่ที่อื่นก็มีตำมั่วคาเฟ่มากับโออิชิของเขาดีจริงตำคงละว่องไวใครที่ชอบทานอีสานอาหารแต่แล้วจะเปลี่ยนใจไม่ต้องกลัวท้องเสียที่นี่เขาปลอดภัยจะตำมั่วตำปลาร้าตำมั่วตำปูม้าหรือตำไทยอาหารเขารสจัดเขาบอกถนัดเรื่องตำวัตถุดิบอย่างดีพิถีพิถันตั้งใจทำลองดูอีกสักครั้งจะกลายเป็นขาประจำอร่อยในอารมณ์อมให้ลิ้นเต้นระบำส้มตำทำไงดื่มโออิชิตามข้าวเหนียวติดคอดื่มโออิชิตามเจริญอาหารกลับบ้านอารมณ์ดีติดอกติดใจพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีย่อ
วู วู้ Come on Yo Yo อ่าฮะ อ่าฮะ ดื่มโออิชิตาม เอามั่วยังไงดื่มโออิชิตามมั่วยังไงดื่มโออิชิตามกินโออิชิแล้วก็กินตำมั่วกินโออิชิแล้วก็กินตำมั่ว
ย่อ ย่อ ดื่มโออิชิตาม โออิชิตาม เออ
มั่วยังไงดื่มโออิชิตาม
เอาเร็วใส่หน่อยเร็วใส่หน่อย
มั่วยังไงดื่มโออิชิตามกินโออิชิแล้วก็กินตำมั่วกินโออิชิแล้วก็กินตำมั่ว1
ใส่เข้าไป
2 1 2 1 2 1 2 Come on yeah put your hands up Come on ถ้าคุณชอบอาหารเวียดนามขอเสนอ คุณภาพที่เขารักษาไว้เสมอครัวไซง่อนสาขา2 Yes sir เด็ดให้แหนมเนืองต่อเนื่องไปถึงโฟโยหมูยอนึ่งที่เขาที่เป็นต้นตำรับตามด้วยผู้พันอ้อยเรียบความอร่อยมาตามลำดับไฟสงครามกับกลุ่มเวียดนามยังต้องโดนดับด้วยอาหารจากครัวไซง่อนที่ทำสำหรับคุณคุณและคุณและคุณคุณคุณผ่านกระสุนจนพรุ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 นกลายเป็นโฮจิมินห์แต่ไส้งอนคือไส้งอนเรื่องของอาหารให้อิ่มที่พุงพุงพุงหยุดสงครามเวียดนามเหนือเวียดนามใต้ถ้าอาหารเวียดนามต้องร้านนี้มาเจอกันได้บรรยากาศสบายตกแต่งเรียบง่ายไส้งอนสงไส้งอนสงครามอาหารไร้พ่ายโย่อะทำตามผมทำตามผมเหมือนท่าเอ็กซ์ไซส์เหมือนท่าเอ็กซ์ไซส์ทำยังไงอะโดดตบ โดดตบ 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 บริหารนิ้วบริหารนิ้วบริหารนิ้ว